สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟังเรื่องราวของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ผู้ใช้ชีวิตอย่างสันโดษและเรียบง่าย ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ อย่างที่เราได้ทราบกันดีว่า หลวงปู่ดู่ท่านเป็นพระที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมาโดยตลอด มีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนนำเครื่องปวารณา นำเงินนำทองไปถวายท่าน แต่ว่าท่านก็ปฏิเสธเรื่อยมา ท่านยึดมั่นถือมั่นในการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย อีกทั้งหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเป็นผู้ที่มีความเมตตาต่อลูกศิษย์ของท่าน และต่อผู้ที่ไปกราบสักการะท่าน วันนี้ NokBan Channel ขอนำเรื่องราวของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษและเรียบง่าย มาเล่าขานให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟัง และถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้มาพบเรื่องราวนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ใช้ชีวิตอย่างผู้รักสันโดษและเรียบง่าย หลวงปู่ท่านเป็นแบบอย่างของผู้มักน้อยและสันโดษ ท่านใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่นิยมความหรูหราฟุ่มเฟือย แม้แต่การสรงน้ำท่านก็ยังไม่เคยใช้สบู่เลย แต่ก็น่าอัศจรรย์เมื่อได้ทราบจากพระอุปัฏฐากว่า ไม่พบว่าท่านมีกลิ่นตัวแม้ในห้องที่ท่านจำวัด เคยมีผู้ปวารณาตัวจะถวายเครื่องใช้และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้กับท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ท่านก็จะปฏิเสธ แต่ว่าท่านคงจะรับไว้บ้างเท่าที่เห็นว่าไม่เกินเลย อันจะเสียสมณสารูป และได้ใช้สอยพอที่จะให้ผู้ถวายได้เกิดความปลื้มปิติที่ได้ถวายแก่ท่าน ซึ่งในภายหลังท่านก็มักยกให้เป็นของสงฆ์เป็นของส่วนรวม เช่นเดียวกับข้าวของต่างๆที่มีผู้มาถวายเป็นสังฆทานนั่นเองค่ะ โดยผ่านท่าน และเมื่อถึงเวลาเหมาะเวลาควร ท่านก็จะจัดสรรไปวัดต่างๆ ที่อยู่ในชนบทและวัดที่ยังขาดแคลนอยู่ ท่านผู้ฟังคะ สิ่งที่ท่านถือปฏิบัติสม่ำเสมอในเรื่องลาภสักการะ ก็คือการยกให้เป็นของส่วนรวม แม้ปัจจัยที่มีผู้มาถวายให้กับท่านเป็นส่วนตัวสำหรับค่ารักษาพยาบาล ท่านก็สมทบเข้ากองทุนสำหรับจัดสรรไปในกิจสาธารณประโยชน์ต่างๆ ทั้งในโรงเรียนและโรงพยาบาล หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านไม่มีอาการแห่งความเป็นผู้อยากเด่นอยากดังแม้แต่น้อย ดังนั้น แม้ท่านจะเป็นเพียงพระบ้านนอกรูปหนึ่ง ซึ่งไม่เคยออกจากวัดไปไหน อีกทั้งหลวงปู่ดู่ ท่านก็ไม่ได้ศึกษาในระดับที่สูงๆในทางโลก แต่ในความรู้สึกของลูกศิษย์ทั้งหลายนั้น ท่านเป็นดังพระเถระ ผู้ถึงพร้อมด้วยจริยวัตรอันงดงาม สงบ เรียบง่าย เบิกบาน และถึงพร้อมด้วยธรรมวุฒิที่รู้ถ้วนทั่วในวิชาอันจะนำพาให้พ้นเกิด พ้นแก่ พ้นเจ็บ พ้นตาย ถึงฝั่งอันเกษม เป็นที่ฝากเป็น ฝากตาย และฝากหัวใจของลูกศิษย์ทุกคน และในเรื่องของทรัพย์สมบัติดังเดิมของท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นาซึ่งท่านก็มีอยู่มากโขประมาณ 30 ไร่ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านก็ได้แบ่งให้กับหลานๆของท่าน ซึ่งในจำนวนนี้ นายยวงพึ่งกุศล ผู้เป็นบุตรของนางสุ่ม โยมพี่สาวคนกลางที่เคยเลี้ยงดูท่านมาตลอดเวลา ก็ได้รับส่วนแบ่งที่นาจากท่านด้วย ประมาณ 18 ไร่เศษๆ แต่ด้วยความที่นายยวง ผู้เป็นหลานของท่าน ที่ไม่มีทายาทสืบสกุล ได้คิดปรึกษา นางถมยา ผู้เป็นภรรยาแล้ว เห็นควรยกสมบัติเป็นสาธารณประโยชน์ ก็เลยยกที่ดินแปลงนี้ให้กับโรงเรียนวัดสะแก ซึ่งหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ก็อนุโมทนาในกุศลในเจตนาของทั้งสองคนนี้ด้วยค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ นี่คือเรื่องราวของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างสันโดษและเรียบง่าย ตัวข้าพเจ้าเองก็เล่าไปขนลุกไปเหมือนกันค่ะ อีกทั้งรู้สึกปลื้มปิติ ในความเมตตา ในความสันโดษและเรียบง่ายของหลวงปู่ดู่ และโมทนาบุญกับญาติของหลวงปู่ที่ได้มอบที่ดินให้สร้างโรงเรียนวัดสะแก ซึ่งปัจจุบันโรงเรียนวัดสะแก ก็ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 บ้านสะแก ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันก็มีนักเรียนประมาณ 281 คนค่ะ ก็นับว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งที่ได้รับความเมตตานี้จากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านผู้ฟังคะ ฝากท่านผู้ฟังกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NokBan Channel ด้วยนะคะ วันนี้ที่เราได้มารับฟังธรรมะร่วมกัน ก็ถือว่าได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ